มาเที่ยวงานสมโภช หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี วัดประยุรวงศาวาส ชวนพี่นิดด้วยเมื่อกี้แต่พี่นิดบอกว่าแกเพิ่งจะเข้าบ้านแล้วก็ลูกก็ทำผัดหอยลายไว้เดี๋ยวแกมา แกตอนแรกแกจะมากินไอ้หอยทอดผัดไทยอะไรเงี้ย วัดประยุรวงศาวาสนะคะ งานสมโภช หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนี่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  เมื่อวานมีโขนเสียดายมากเพิ่งรู้วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี พระอาราม ชมความมหัศจรรย์เจดีย์รางวัลยอดเยี่ยมยูเนสโก แล้วก็ เมื่อวานมีอะไรอ่ะ นาฏศิลป์ไทยประยุกต์ โขนรามเกียรติ์ แต่วันนี้มีดนตรีไทยระบำเทพบันเทิง แล้วก็วงออเคสตราของกทม อ้าวแล้ว คุณนันทวันแม่ใหญ่อะไรไม่เห็นมีเลยอ่ะ อุมาพรบัวพึ่งอ่ะก็สไตล์พี่ต่อยสวยๆเลยผ้าไทย ผ้าขาวม้าแปรรูปนนทบุรี โขนก็มี บรรยากาศสี่โมงครึ่งแดดเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยง นั่งกินกันกลางแดดแต่ว่ามันมีลมหนาวไงสบายอากาศเย็นสบายเวทีการแสดงค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าเริ่มแสดงรู้สึกจะ ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นด้านในก็มีนะคะ ด้านในก็มีอาหารขาย อุโบสถกับวิหาร
โทรหาต่อยไม่รับอะโทรเข้ามือถือก็ไม่รับโทรเข้าไลน์ก็ไม่รับต่อย
อันนี้ซ้อมนะคะ
ซ้อมค่ะว่าคิดถึง
คุณนะคะ น้ำสมุนไพร แก้วละยี่สิบ พักเชียวแก้ว